เปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นนะคะ ประจำวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ แนวโน้มตลาดหุ้นไทยในวันนี้น่าจะอิงทางด้านอ่อนตัวลงก่อนนะคะ หลังจากที่มีเรื่องของความคาดหวังเกี่ยวกับการประชุมธนาคารกลางต่างประเทศในหลายๆแห่งเนี่ยสร้างความผิดหวังให้กับการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงอยู่พอสมควรนะคะ เพราะในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือทุกคนมีความคาดหวังเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจระลอกใหม่นะคะ ซึ่งเมื่อรอ การค่อนข้างนานแล้วก็ผ่านพ้นเรื่องการประชุมไปพร้อมกับการที่ไม่ได้มีใครประกาศตัวมาตรการใหม่ๆออกมาเลยนะคะ ตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะสร้างความผิดหวังให้กับตลาดหุ้นทั่วโลกนะคะ ตัวเฟดเองประชุมไปสองวันทำการ สามสิบเอ็ด ถึงวันที่หนึ่ง สิงหาเนี่ยก็ มีการ ประกาศว่าจะคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับเดิมนะคะ ศูนย์ถึง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึงสิ้นปี สองพันสิบสี่ นะคะ เรื่องของมาตรการ Operation Twist ก็ยังคงเดิมนะคะ ว่าจะคงไว้จนถึงสิ้นปีนี้นะคะ ส่วนเรื่องของเอ่อตัวมาตรการ คิว อี เนี่ยยังไม่ได้มีการกล่าวถึงนะคะ ถึงแม้ว่าจะบอกว่าได้เตรียมที่จะใช้เครื่องมือเพิ่มเติมตามความจำเป็นของภาพโดยรวมนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้ ในเรื่องของภาพเศรษฐกิจเองเฟดก็ยังมองค่อนข้างว่ายังดูฟื้นตัวขึ้นในอัตราที่ชะลอลงนะคะ เรื่องของตลาดแรงงานก็ยังดูน่าเป็นห่วงอยู่นะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้มีการประกาศตัวมาตรการใดๆออกมาในรอบนี้นะคะ ในขณะที่การประชุมของ อี ซี บี ที่ผ่านไปเมื่อวานนี้ ซึ่งบ้านเราปิดทำการนะคะ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่สร้างความผิดหวังให้กับนักลงทุนนะคะ โดย ถึงแม้ว่าทางประธาน อี ซี บี เองเนี่ยได้ได้เผยว่า พร้อมที่ได้เตรียมการที่จะเข้าซื้อพันธบัตรรัฐบาลของอิตาลีแล้วก็สเปนนะคะ ในการในตลาดเปิดนะคะ แต่ว่า ก็มีเงื่อนไขเรื่องของการดำเนินการดังกล่าวว่าจะทำก็ต่อเมื่อรัฐบาล จะทำก็ต่อเมื่อกองทุนคุ้มครองยูโรโซนเนี่ยได้ มีมติดำเนินการในรูปแบบเดียวกันนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็คือเหมือนกับเป็นการสร้างเงื่อนไขขึ้นมานะคะ แล้วก็คงต้องจับตาดูเรื่องเรื่องของ กลุ่ม ตัว movement ต่อไปของของกองทุนคุ้มครองยูโรโซนนะคะ ว่าจะประกาศออกมาในทิศทางเดียวกัน แล้วก็ทำให้มีการเริ่มดำเนินการเกี่ยวกับการซื้อพันธบัตรรอบใหม่ของอิตาลีและสเปนออกมาหรือไม่นะคะ ตรงนี้ก็คิดว่าไม่ได้สร้างปัจจัยในเชิงบวกต่อตลาดอย่างน้อยในระยะสั้นนะคะ ตัว บี โอ อี ที่ประชุมตามตัว อี ซี บี ไปเมื่อวานนี้ก็คงอัตราดอกเบี้ยที่เดิมนะคะ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ อี ซี บี คงที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วเนี่ยถือว่าไม่ได้มีอะไรใหม่เข้ามาในตลาดนะคะทำให้ดู ตลาดหุ้นในยุโรปเมื่อวานนี้ดิ่งลงค่อนข้างแรงนะคะ เช้านี้ เอเชียเราก็อ่อนตัวลงตามต่อเนื่องนะคะ บ้านเราเมื่อวานนี้ปิดทำการไปนะคะ ในขณะที่ตลาดภูมิภาคเนี่ยก็ค่อนข้างรับข่าวไปได้ระดับหนึ่งในเชิงลบนะคะ วันนี้ยังคงอ่อนตัวลงต่ออีกเล็กน้อย เพราะฉะนั้นบ้านเราที่เปิดมาในวันนี้คาดว่าน่าจะได้รับผลกระทบในทางลงนะคะ เนื่องจาก ภาพโดยรวมข้างนอกยังดูค่อนค่อนข้างอิงทางลบอยู่ แล้วก็ ของเรายังมีความไม่แน่นอนของปัจจัยทางด้านการเมืองที่ต้องติดตามต่อด้วยนะคะ ในส่วนของ downside เนี่ย เราก็มองว่าน่าจะอยู่แถวๆ หนึ่งหนึ่งแปดเจ็ด ก่อนนะคะ อาจจะรับอยู่ในขณะที่ตลาดเองก็ยังคงรอดูข้อมูล ทางด้านเศรษฐกิจของสหรัฐต่อเนื่องนะคะ โดยคืนวันนี้เนี่ยจะมีเรื่องของ การประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะคะ แล้วก็อัตราการว่างงานที่เป็นข้อมูลที่นักลงทุนค่อนข้างให้ความสำคัญ แล้วก็เป็นจุดสนใจอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีความผันผวนขึ้นในระหว่างทางอยู่พอสมควรนะคะ หุ้นที่เราแนะนำนะคะในช่วงนี้ก็คงต้องเอ่อเน้นเรื่องของ selective trading ไปก่อนนะคะ วางจุดถอยไว้ที่ หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ เป็นจุดที่เรามองว่าถ้าหลุดตรงนี้แล้วควรจะต้อง cut loss ออกไปก่อนนะคะ แต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยยังถือว่า selective trading ได้อยู่นะคะ อาจจะมีอ่อนตัวลงบ้างนะคะ แต่downside น่าจะยังคงไม่ได้ดูรุนแรงมากนักนะคะ ในแง่ของพอร์ตนะคะ วันนี้เราให้ ทยอย take profit ตัว ที วี โอ ออกไปนะคะ ราคาถั่วเหลืองเนี่ยอ่อนตัวลงค่อนข้างมากนะคะ ตรงนี้อาจจะส่งผลกระทบต่อระดับราคานะคะ ตอนนี้มี profit อยู่ก็ take ออก take profit ออกไปก่อนนะคะ ในส่วนของที่หุ้นที่คงไว้ในพอร์ตนะคะ จะมีตัว C Fresh Tisco Z นะคะ แล้วก็ตัว ซี เค นะคะปรับเข้ามา หนึ่ง ตัวนะคะ คือตัว ที อาร์ ซี นะคะ ตัวนี้เราแนะนำเก็งกำไร Fair Value อยู่ที่ ห้าบาทเจ็ดสิบ นะคะ เรามองเอ่อเรื่องของการลุ้นผลการประมูลโครงการกอล์ฟนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทเนี่ย ตรงนี้จะรู้ผลภายในเดือนนี้นะคะ อาจจะเป็น catalyst ระยะสั้นที่ จะผลักดันราคาหุ้นอยู่ในช่วงนี้นะคะ ในแง่ของคาดการณ์เรื่องของผลประกอบการไตรมาสที่สองเนี่ยเราคาดการณ์จะเห็นการเติบโตได้ค่อนข้างดีมากในในเทอมของ year on year นะคะ แล้วถ้ามองในแง่ของปันผลเองแล้วเนี่ย ทั้งปีปี ห้าห้าเนี่ยเราคาดอยู่ ยี่สิบสอง สตางค์นะคะ คิดเป็น dividend yield ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์กว่านะคะ ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะคะ Fair value ห้าบาทเจ็ดสิบ ถ้ากรอบเทรดในระยะสั้นเราก็มองต้านอยู่แถวๆ สี่บาทสามสิบหก ถึง สี่บาทสี่สิบ ก่อนนะคะ แนวรับอยู่ที่ สี่บาทสิบแปด แล้วก็ให้ cut loss ที่ สี่บาทสิบสอง ค่ะ ปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นค่ะ